ยามมื้อแลงครับพี่น้อง กินข้าวเปลือกตอนแลง มีเหยี่ยวมากินไก่น้อยครับมื้อนี้ มาสองสามมื้อแล้ว เหยี่ยวนกเขาครับ ให้กินน้อยๆพอครับ กินหลาย มันอิ่มแฮงบัดนี้ก็หนักกระเพาะบินขึ้นต้นไม้บ่ได้ <laughs> ไก่น้อยๆลูกไก่น้อยนะ น้อยๆนี่นี่ขึ้นต้นไม้ได้ครับนั่นน้อยๆนั่นนะ ขาวๆน้อยๆแต่มันกิน กินซ้ำนี่ก็พอครับพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็กินไปแล้วมื้อเช้านี่ พอได้เบิ่งครับ สวัสดีครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์หน่อยเด้อครับเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ